อ่ะทีนี้ค่ะมาที่หนึ่งเรื่องนี้กันบ้างนะคะสำหรับคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดออกมาเปิดใจนะคะพูดถึงประเด็นที่เมาส์มอยข่าวลือต่างๆนานาว่าจะแต่งงานสายฟ้าแลบล่าสุดนะคะ
อืม
เปิดเผยเองเลยค่ะ ตอนนี้คุณเวียร์บอกว่าพร้อมเป็นเจ้าบ่าว พร้อมเป็นคุณพ่อของลูกแล้วนะคะ วันที่ 17 กรกฎาคมนี้คุณผู้ชมค่ะกับงานแต่งที่จะเกิดขึ้น บอกว่า happy มากๆชีวิตช่วงนี้โอ้โห มันเปี่ยมล้นคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะทั้งหมดนี้ไปฟังจากคุณเวียร์ค่ะ
จริงๆอ่ะผมไม่ได้ปิดพี่ๆนะแต่ว่าผมแบบวางแผนไว้ มานานแล้วแล้วก็รู้สึกว่า ถ้าแบบช่วงเวลาที่มันแบบเหมาะเจาะเหมาะสมอะไรเงี้ยเพราะผมก็ได้คุยกับ ทางว่าที่เจ้าสาวของผมไว้แล้วว่าเราน่าจะต้องแบบมีครอบครัวหรือว่า ด้วยวัยด้วยความพร้อมด้วยจังหวะที่มันรู้สึกว่ามันใช่
ค่ะ
เราก็คุยกันแต่ว่า ก็ดูคิวดูอะไรกันไปกันมาอย่างเงี้ยด้วยความที่เราก็แบบ รับหนังไว้
อ่า
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราจะแต่งงานเนี่ยขอเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกอย่างเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็เลยเนี่ยเป็นช่วงกลางเดือนหน้า
ค่ะตื่นเต้นไหม
อ๋อเดือนนี้แล้วนี่
เดือนนี้แล้ว
อ๋อวันนี้ โอ้ย
กลางเดือนนี้
ลืมวันลืมคืน
ตกลง
อ๋อเหรอ
ตกลงเป็น17 กรกฎาคม
17 กรกฎาคมครับวันนี้คือคนแต่งงานเยอะมาก
ใช่
แล้วก็เป็นวันที่ดีที่สุดของปีนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเอาละก็วันนี้ก็พยายามแบบว่า ทำทุกอย่างให้พร้อมที่สุดเขาก็คงไม่ได้ชินเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้อยู่ในวงการนี้อะไรเงี้ยแต่ผมก็จะพยายามอธิบายเขาว่า อาจจะต้องเจอเรื่องแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยถือโอกาสเนี้ยคือแบบว่าเปิดตัวซะเลย
เปิดตัวเลย
ก็คือครบรอบ 26 ปีแล้วก็จริงๆแล้ว น่าจะครบรอบเกือบ2 ปี แต่จริงๆแล้วระยะเวลาในการที่แบบเราเริ่มต้นโปรเจกต์นะครับก็ต้องมีแบบ3 ปี
อ่า
กว่าจะแบบได้แบบกลิ่นที่แบบพี่เวียแบบว่าถูกใจจริงๆเลยใช่ครับจริงๆเขาชมนักแสดงทุกคนแหละครับแล้วก็คือเขาบอกว่า
เออ
เขาเกินคาด กับการทำงานกับสิ่งที่เราให้เขาทั้งบนบกและใต้น้ำซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไปด้วยแบบเต็มร้อยอยู่แล้วเพราะว่าเราถือว่า ทุกคนที่เป็นนักแสดงไทยหรือแม้แต่ทีมงานที่เดินทางไป ทำโปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์เนี้ยคือเราก็เหมือนเป็นตัวแทน ของคนไทยทุกคนของเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากทั่วโลก
เออ
จนแบบภารกิจมันก็สำเร็จเนาะอะไรอย่างเงี้ยผมคาดหวังมากว่า อาจจะอยากให้มีงานใหญ่ หรืองานพรีเมียร์หรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น เพื่อแบบให้คนไทยทุกคนแบบว่าเนาะได้มาแบบ ได้มารวมตัวกันแล้วก็มาดูหนังเรื่องนี้ด้วยกันแต่ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า ความเป็นไปได้จะเป็นยังไงเพราะ ในเมื่อหนังถูกซื้อไปอยู่ในสตรีมมิ่งที่ต้องเข้าไปดูใช่ไหมครับก็น่าเสียดายถ้ามันไม่มีแบบฉายโรงใหญ่เนาะ
นี่แหละนะคะก็ต้องบอกว่าเตรียมและวันที่ 17 กรกฎาคมนี้แน่นอนเป็นคนที่เตรียมงานวางแผนงานจัดการเกือบทุกอย่างนะคะแล้วก็บอกคุณแม่เห่อมากลูกสะใภ้คนนี้
เนาะ
นะคะคุณวิกกี้นะคะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าและกันกับงานแต่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์เขาเรียกเป็นน้ำหอมคุณเวียทำเองมาด้วย
อืม
นะคะก็ไปลองดูแล้วกันนะคะ
อ่ะ